สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพุธที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก มีนาถึง สิบห้า เมษายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมีน แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมีนอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมีน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ในเรือนอริ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด วัน ชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดาวพุธมาจากสองเรือนสำคัญ ก็คือเรือนพันธุที่แปลว่าญาติ แปลว่าทรัพย์สิน แล้วก็เรือนปัตตนิที่แปลว่าความรัก แปลว่าการลงทุน ฉะนั้นถ้าหมายถึงในเรื่องของญาติมีโอกาสที่มี ญาติผู้ใหญ่ของเรามีปัญหา เช่นเรื่องเคราะห์ เรื่องเจ็บ เรื่องป่วย เรื่องสุขภาพต่างๆ ที่เอาที่ตัวของเราเองอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือทรัพย์สิน แต่หากไม่ใช่เรื่องของญาติ เป็นเรื่องของบ้านของรถอาจจะรีโนเวท หรือรถอาจจะถูกเฉี่ยว ถูกซ่อม เข้าอู่เข้าซ่อมก็เป็นไปได้ แต่หากไม่ใช่เรื่องนี้ ปัตตนิก็แปลว่าหุ้นส่วน แปลว่าการลงทุน แปลว่าความรัก อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วน มีปัญหากับเรื่องของเอ่อการลงทุนที่อาจจะขาดทุนหรือไม่ได้กำไรกำไรนั่นเอง แต่หากเป็นเรื่องของความรัก ช่วงนี้พูดจาอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหามีปากมีเสียง มีเรื่อง ซึ่งอาจจะสะสมมาก่อนหน้านี้และมาจุดระเบิดในช่วงระยะเวลาที่จะถึงนี้เช่นกัน ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมีนต้อง ใจเย็นๆ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลมากๆ ปัญหาเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายขึ้นหลังพ้น สิบเอ็ด กันยาเป็นต้นไป ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมีนก็ลองคอมเมนต์มา และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่ง ในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดา ไม่เมค ไม่มั่ว ไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ